สื่อออนไลน์ในสปป.ลาวหลายแห่งครับ โดยเฉพาะสื่อทางการของรัฐบาล พร้อมใจกันรายงานข่าวการระดมกำลังเจ้าหน้าที่จากแผนกแถลงข่าววัฒนธรรมและการท่องเที่ยว เข้ารื้อถอนป้ายโฆษณา ป้ายชื่อร้าน ป้ายบอกราคาสินค้าของธุรกิจ ห้างร้านนับสิบแห่งภายในเมืองต้นผึ้งแขวงบ่อแก้ว ซึ่งมีเนื้อหาขัดต่อระบบระเบียบของกฎหมาย โดยป้ายที่ถูกรื้อถอนเกือบทั้งหมดเขียนโดยใช้ภาษาจีนเป็นหลัก การระดมเจ้าหน้าที่รื้อถอนป้ายดังกล่าวครับ เกิดขึ้นนำโดยท่านศรีสะอาดกุมพล กรมการพรรคประชาชนปฏิวัติลาวประจำเมืองต้นผึ้ง หัวหน้าสำนักงานแถลงข่าววัฒนธรรมและการท่องเที่ยวเมืองต้นผึ้ง โดยได้อาศัยอำนาจตามคำชี้นำของคณะประจำพรรคเมืองต้นผึ้ง แผนกปฏิบัติการของสำนักงานแถลงข่าวเมืองต้นผึ้ง รวมถึงดำรัสของประธานประเทศฉบับที่ สองศูนย์เก้า เกี่ยวกับการประกาศใช้กฎหมายว่าโดยป้ายเนื้อใน สีพื้น สีตัวหนังสือ และความชัดเจนของป้าย มีป้ายที่ถูกรื้อถอนครั้งนี้มากกว่า สามสิบ ป้าย ประกอบด้วยป้ายที่ไม่ได้เขียนโดยใช้ตัวหนังสือภาษาลาว ป้ายที่ใช้ตัวอักษรภาษาต่างประเทศขึ้นก่อน และมีขนาดใหญ่กว่าตัวอักษรของลาว รวมถึงป้ายที่เขียนราคาสินค้าเป็นสกุลเงินต่างประเทศตามเนื้อหาข่าวระบุครับว่าปัจจุบันมีนักธุรกิจห้างร้านหลายแห่งเปิดขึ้นใหม่ในเมืองต้นผึ้ง ตามการขยายตัวของเขต ตามการขยายตัวของเศรษฐกิจ ธุรกิจเหล่านี้ต่างติดตั้งป้ายที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบที่กำหนดไว้ ดังนั้นครับ เพื่อควบคุมให้ภายในเมืองต้นผึ้งมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีความสวยงาม ถูกต้องตามระเบียบการที่กำหนดไว้ จึงต้องเข้ารื้อถอนป้ายเหล่านี้พร้อมนำตัวเจ้าของธุรกิจห้างร้านที่ติดตั้งป้ายมาเซ็นบทบันทึกว่าจะไม่ติดตั้งป้ายลักษณะเดียวกันนี้อีก ก่อนหน้านี้เพียงวันเดียวครับ ท่านสอนไซศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีลาวเพิ่งเดินทางไปยังเมืองต้นผึ้งเพื่อเป็นประธานในพิธีเปิดใช้สนามบินนานาชาติบ่อแก้วอย่างเป็นทางการ โดยสนามบินแห่งนี้ถูกสร้างอยู่ในเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเมืองต้นผึ้งตรงข้ามกับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายและเมืองท่าขี้เหล็กของรัฐฉาน รัฐบาลลาวได้ให้สัมปทานแก่กลุ่มบริษัทดอกงิ้วคำในเครือคิงโรมันกลุ่มธุรกิจคาสิโนจากจีนมาลงทุนสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเป็นเมืองใหม่ขนาดใหญ่ริมแม่น้ำโขงภายในประกอบด้วยคาสิโนและธุรกิจบันเทิงครบวงจรมีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเป็นนักท่องเที่ยวจากจีนที่ต้องการเดินทางมาเที่ยวและเสี่ยงโชคที่นี่ กลุ่มบริษัทดอกงิ้วคำในนามบริษัท Greater Bay Area Investment and Development ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ฮ่องกงและเป็นเจ้าของสายการบิน Greater Bay Airlines สายการบินน้องใหม่ของฮ่องกงได้ลงทุนเป็นเงิน สองร้ ร้อยยี่สิบห้าจุดสามหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ สร้างและเปิดใช้สนามบินนานาชาติบ่อแก้วบนรันเวย์ยาว สองพันเจ็ดร้อย เมตร สามารถรองรับการลงจอดเครื่องบิน Airbus เอ สามสองศูนย์ และ Boeing เจ็ดสามเจ็ด ขึ้น เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากจีนโดยเฉพาะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เอ็ม ที อาร์ ออนไลน์